สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกม Tokyo 7th Sisters กันอีกเช่นเคยนะคะ กิจกรรมสุดพิเศษจากเกมนะคะ รวมยอดใช้7 Coin ยกเซิร์ฟ รับรางวัล 3 ต่อ ยอดใช้งาน7 Coin นะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ พฤษภาจนถึง 24 พฤษภานะคะ ซึ่งพี่ลินใช้ยอดไปตอนนี้ 5,200 7 Coin แล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 5 แน่อันดับที่ 1 นะคะ มากิโซระเนี่ยรางวัลนะคะรางวัลที่ 1 นะคะ จะได้รับตั๋ว P Star นะคะ ส่วนอันดับที่2ถึง10เนี่ยจะได้ตั๋ว G Star นะคะ ติดอันดับกับเขาด้วย เราก็มีรางวัลจากยอดใช้ส่วนตัวด้วยนะคะ อันนี้พี่ลินทำสำเร็จแล้วเนาะ เพราะว่าใช้มาจน 5,000 coin แล้วนะคะ ก็จะได้รับโคนี่ ได้รับสปายโคนี่นะคะ ลำโพงพลังสูง Performance Battery นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ รางวัลยอดใช้จ่ายรวมทั้งเซิร์ฟ ถ้าทั้งเซิร์ฟเนี่ยมียอดใช้จ่ายตามนี้นะคะ เราก็จะได้รับของรางวัลด้วย ตอนนี้ยอดทั้งเซิร์ฟนะคะมี 200,000 กว่าแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่านิทานให้ฟังดีกว่านะคะ เข้าไปในโหมดเนื้อเรื่องเลย ก็จะมีเนื้อเรื่องหลักนะคะ เนื้อเรื่องย่อยแล้วก็เนื้อเรื่องอีเวนต์เนาะ มีใครที่เข้าไปปลดล็อกเนื้อเรื่องทั้งหมดแล้วหรือยังคะ น่าจะยังไม่มีนะ เพราะว่าเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมีเยอะมากๆเลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูเนื้อเรื่องมาใหม่นะคะ เนื้อเรื่องมาใหม่เป็นของยูเมโนะสูญเสียความทรงจำว่าแต่ต้องทำยังไงนะ ความทรงจำถึงจะกลับมาได้ เนื้อเรื่องเขาปรับโฉมใหม่ด้วยนะคะ เราก็จะสามารถเลือกตอนใหม่ได้ง่ายขึ้น โอเค จะได้ไม่งงๆกันเนาะ ถ้าจะปลดล็อกเนื้อเรื่องเนี่ย เราต้องมี episode key ก่อนนะคะ หาได้จากการที่เข้าไปร่วมเล่นอีเวนต์เลย เราจะไปเล่นเนื้อเรื่องกันเลยดีไหมเนี่ย ดู episode key ของมิลินสิคะ มีซะเยอะเลยเนี่ย ไปเล่นมาหลายตามาก ก็สามารถปลดล็อกได้นะคะ นี่ ปลดล็อกเนื้อเรื่อง โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ลินจะปลดล็อกให้หมดเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวต้องมาอ่านกันหน่อยละ ยูเมโนะนะคะ มีตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 3 เลย อะแต่ก่อนอื่นนะคะสำหรับใครที่ยังไม่มี episode key เนี่ย ก็เข้ามาเล่นในอีเวนต์นะคะ
支配人、ちゃんと飯食ってるか？豆腐も忘れずにな。
นี่ค่ะ อีเวนต์ Performance นะคะ อีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่พี่ลินชอบมาก Performance กลับมาแล้ว เดี๋ยวเราเข้าร่วมอีเวนต์กันเลยอ๋อ อย่างเราเข้าร่วมเล่นอีเวนต์เนี่ย เราก็จะได้รับแบบอีเวนต์บล็อกกาชานะคะ มาเปิดกาชาด้วย เนี่ย อยากได้ยูเมโนะอุ้ยชุดว่ายน้ำเซ็กซี่เวอร์ นี่ค่ะ วิธีเข้าร่วมอีเวนต์ก็เข้าไปกดที่ Performance ข้างหน้าได้เลย ตรงนี้ เอาล่ะ อันนี้พี่ลินเลือกทีมนักร้องไปนะคะ ตอนเรากดเข้าร่วมเนี่ยก็จะมีให้เลือกสำหรับวิธีการเล่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาอ่านได้ตรงนี้เลย เขาก็จะมีวิธีการเล่นมาให้นะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวดูพี่ลินก็ได้ค่ะ จะอธิบายให้ฟังนะ อันนี้เราไม่ต้องใช้ลำโพงหรอก เราเลือกคู่แข่งได้เลยนะคะ เราสังเกตเห็น รูปสัญลักษณ์ด้านซ้ายไหมคะ ซ้ายบนเนี่ย อย่างนักร้องเนี่ยสีชมพูเนี่ยก็จะชนะสีม่วงอะไรแบบนี้นะคะ วิธีที่เราจะเลือกให้แบบได้เปรียบสุดๆคือให้เราแข่งกับทีมสีม่วงนั่นแหละ <laughs> ทีมสีม่วงก็เป็นสายตลกนะคะ โอเค เดี๋ยวเราแข่งกับเลเวล 39 คนนี้เลยนะคะ แข่งกับวาว เอาล่ะ ทีมเขาก็จะมี เขาจัดทีมมาแบบว่าเลือกสายสีม่วงมาแค่2คนเอง ตอนแรกนะคะ เราจะสุ่มก่อนไหม เราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนนะคะ นี่ฝั่งเขามีใครบ้าง แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากสุ่มนะคะ ก็สุ่มไปเลย เอาแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวพี่ลินสุ่มดีกว่า โอเค ลองดูนะคะ ลองสุ่มไปก่อน ตอนแรกก็ ดูซิดวงล้วนๆชนะไหม โอ้ย โอ้โหย นี่แน่ อู้เย่ชนะ เจอใครบ้างเนี่ย เจอสีส้ม สีม่วง สีเขียว รู้สึกว่าดวงมานะคะ โอเค ซูอิค่ะ ดูซิว่าเขาจะพาใครมาหรือเปล่า โอ้ โอ๊ยตายแล้วแย่แพ้ สีชมพูนะคะ แพ้ทางสีน้ำเงินน่ะ เมื่อกี้อันแรกแพ้ไง แต่ก็ต้องมาดูผลรวมกันนะคะ โอ้ ชนะ <laughs> พี่ลินลองแข่งกับแบบไทยที่เราเสียเปรียบดูดีกว่าเนาะ เป็นแข่งกับสีน้ำเงินนะคะ เพราะว่าสีน้ำเงินเนี่ยจะชนะ สีชมพูอย่างเรานะคะที่เป็นนักร้อง แต่ว่าเราจะแอบใช้สปายโคนี่นะคะ เรียกมา นี่ชนะแน่นอนใช้สปายโคนี่แล้ว <laughs> ชนะหมดแน่นอน นี่เจ้ากระต่ายตัวน้อย เอาล่ะ ฉันเป็นหญิงสาวหัวเขียว ชนะอีกแล้ว สวัสดีค่ะ ชิซุกะในชุดกิโมโนจ้า โอ้โห แต้มแบบนี้ชนะขาดลอยเลย อาจจะดูขี้โกงไปนะคะสำหรับใครที่ใช้สปายโคนี่ โอเค งั้นสุ่มดีกว่า รอบนี้สุ่มนะคะ อยากรู้ว่าเขาจะพาใครมา โอ้ อันแรกเราชนะไปนะคะ ต่อไปล่ะ ฉันอยากชนะบ้าง <laughs> อาเจน้ำลายย้อยของเราชนะ โอ้ อันนี้ก็ชนะอีกแล้ว <laughs> ดีอะ ทีมนักร้องนะคะ บวก 221 ทีมนักเต้นก็ต้องคะแนนติดลบไปนะคะ ชนะต่อเนื่องด้วย อยากจะบอกว่าตั้งแต่เล่นมายังไม่แพ้เลย เนี่ย win 5 ครั้งนะคะ lose 0 ครั้งไม่แพ้เลย ก็ตามนี้นะคะ ยังไงมาลองเล่นกันเนาะ โอ้ยมันกระพริบอ่ะ โอ้โห แอบเห็น ตายแล้วตายแล้ว นี่ไงบล็อกกาชา อ่ะ ก่อนจะไปปลดล็อกเนื้อเรื่องนะคะ เดี๋ยวพี่ลินขอมาหมุนบล็อกกาชากันนะคะ หมุนทั้งหมดเลย 10 ครั้ง โอเค หมุนให้หมดเลย ดูซิว่าจะได้อะไรมาบ้าง ไอเทมได้ของมาเยอะมากเลยแต่ไม่ได้การ์ดเลย มีความเสียใจ ไปเล่นอีกดีกว่า อยากได้แบบไหน ดูรายละเอียดซิ นี่ไง ใช้แต้มอีเวนต์หมุนกาชาแล้วรับการ์ดจีประจำอีเวนต์ เปิดอีเวนต์บล็อกกาชารับ1ใบ อันดับแต้มอีเวนต์ 1-100 รับ1ใบ ชนะต่อเนื่อง 50 ครั้งรับ1ใบ เมื่อกี้เราเปิดอีเวนต์บล็อกกาชาไปแล้วแสดงว่าพี่ลินได้มา1ใบแล้ว แต่ต้องหาอีกใบหนึ่ง อันดับแต้มอีเวนต์ 1-100 หรอ เพื่อที่จะได้2ใบแล้วก็มาผสมเป็นยูเมโนะสวรรค์ชุดว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเข้าไป last stage ดีกว่าค่ะ ไปหาเพลงเล่นหน่อย เพลงนี้ดีกว่า มาค่ะ เดี๋ยวเราสู้กับเลเวลสูงๆเลย 51 เนาะ ฮิฮิซ้อมมือกันหน่อย
私の思い、みんなに届け。こんぐらいでビビるよ。私の思い、みんなに届け。こんな感じでいいですか？こんぐらいでビビるよ。稽古通りにやってみますね。お姉さんこういうの得意なのよ。
มีพลาดบ้างนะคะแหม
かなり良かったんじゃないです
ไม่มีเกมไหนที่ไม่พลาด
か？
<laughs> ถ้าเล่นระดับยากเนี่ยจะขนาดไหนเนี่ย
支配人、従者がご用でござる
<laughs> มาเป็นเพนกวินเลย
です。
ผู้ดูแลทาชามีธุระขอรับค่ะ ฮะ <laughs> มีความงงไป เดี๋ยวเราไปเล่นเนื้อเรื่องมาใหม่ดีกว่านะคะ เมื่อกี้ปลดล็อกไปแล้ว โอเค เริ่มกันเลยนะคะ ตอนที่1 ยูเมโนะ ฮะ ช่วงนี้จะหลับหรือตื่นก็คิดแต่เรื่องของเธอคนนั้น นี่คือความรักสินะ ใช่ ไม่ผิดแน่ รูปร่างเพรียวบาง รอยยิ้มที่สว่างไสวราวกับดวงอาทิตย์อันเจิดจ้า แบบนี้เป็นนางฟ้าที่ลอยลงมาบนโลกชัดๆ ฮิเมะจัง ทำไมเธอถึงน่ารักขนาดนี้เนี่ย อยู่ข้างนอกอย่าตะโกนจะได้ไหม พอคิดถึงความน่ารักของฮิเมะจังแล้วมันอดไม่ได้ที่จะตะโกนนี้นะ <laughs> จะว่าไปฟังนะเฟิร์ฟจัง เมื่อวันก่อนตอนที่เจอกับฮิเมะจังน่ะ เอ๊ะ <laughs> ฮิเมะจัง พี่ยูเมโนะขอกอดหน่อยจี้หา อย่าโผล่มากอดคนอื่นแบบปุบปับได้ไหมเนี่ย ไม่เห็นต้องเขินขนาดนั้นเลยนี่นา ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่สาวจะกอดเบาๆนะ เอ๊ะ เดี๋ยวสิคะ ทำไมไม่มีเสียงพูดหรือว่าพี่ลินไม่ได้แบบดาวน์โหลดมา เดี๋ยวจี้ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย นี่ดาวน์โหลดเสียงทั้งหมด โอเค ขอดาวน์โหลดแป๊บนึงนะคะ แหมไม่ได้ฟังเสียงสาวๆเนี่ยไม่ได้ ต้องฟัง นี่เลื่อนดูดีกว่า มีสาวๆคนไหนเข้าตาบ้าง เข้าตาทุกคนนะ <laughs> เอ้ย เคียวโกะเมื่อกี้น่ารักเวอร์ แล้วก็มีเฟิร์ฟจังนะคะ โฮโนกะ มาโคโตะ มาโดกะ ริชูริ ยูเมโนะ นี่ไง อ่ะเจ๊ยูเมโนะที่พี่ลินชอบ ชอบสุดเลย คิดว่าเหมือนตัวเอง เขาบอกว่าเป็นสาวสวยสุดล่าเริง แต่นิสัยเหมือนลุงแก่ๆ ฮะ เราเป็นลุงเหรอ ผู้หลงรักเด็กสาวน่ารักแบบสุดๆ จนถึงขั้นมีเรื่องเล่ากันว่าเธอมาเป็นไอดอลเพื่อจะได้มีสาวๆน่ารักรายล้อม <laughs> อ่ะ อันนี้เรื่องจริง หลงรักสาวๆน่ารักน่ารักนะคะ นานาสตูดิโอซิสเตอร์ ก็มีสาวๆหลายคนเลย ฝาแฝดด้วยนะคะ โอ้ย เสียงฮารุน่ารักจัง
今私、
แต่อันนี้เขียน
歌ってました？
1/1 แล้วนะ ยังไม่เสร็จอีกหรอ ฟังเสียงโรนะดีกว่าค่ะ
今日は転ばずにここまで来れました。
โรนะนะคะเป็นเด็กสาวอายุ 16 ปีที่ทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านวีว่าโดนัท เธอมีบุคลิกเป็นคนขี้อายและขี้แย แต่ก็ร่าเริงขึ้นมาด้วยเพลงของ Seven Sisters โดยเฉพาะนิโคที่เธอกลายเป็นแฟนคลับตัวยง โอเค ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะคะ อาจจะฟังเสียงเจ๊โฮโนกะซะหน่อย
寝坊してしもうた。
<laughs> เข้ามาฟังเสียงฟินๆแบบนี้ได้นะคะ โอเค ดาวน์โหลดเสร็จไปแล้ว เอาเป็นว่าตอนที่1เนี่ย น้องๆไปดู น้องๆลองเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องกันดูนะคะ พี่ลินจะข้ามมาเลย มาค่ะ ตอนที่ 2 ตอนแรกจบไวเวอร์
周辺。
<laughs> สูญเสียความทรงจำ อ้าว ถ้าเราไม่ได้อ่านตอนแรกเราจะเข้าใจตอน2ไหมเนี่ย
はい。どうやら、
ค่ะ
そうみたいなんです。
ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้น ไม่ ทำไมยูมิโนะสูญเสียความทรงจำ ไม่ หรือว่าตอนนี้เราก็กำลังเสียความทรงจำแล้ว ไม่ใช่ เราไม่ได้เข้าไปอ่าน เราเลยไม่รู้ บางทีการกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้นะครับ
俺たちやナナスタのこと全然覚えてねえって。
จำพวกเรากับนานาศัตรูไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
マジかよ。先生、
หมอคะความทรงจำของยูมิโนะจะกลับมาไหมคะ
夢野の記憶は戻るんですか？
มีความเป็นไปได้สูงว่าความจำจะเกิดจากความเสียหายชั่วคราว หรือบางทีอาจจะเป็นอย่างนี้ตลอดไป โอ๊ย อะไรกันน่ะ แล้วทำอะไรไม่ได้เลยเหรอเนี่ย แย่แล้ว
普段通りの生活をさせてれば
ถ้าได้ใช้ชีวิตตามปกติความทรงจำอาจจะกลับมาได้นะ
記憶が戻るかもしんないってことか。
นั่นสิ ยูเมโนะถ้ามีอะไรไม่สบายใจก็บอกได้ทุกเมื่อเลยนะ
ありがとうございます。
กลายเป็นคนดีไปเลยค่ะ
前と同じ生活をできるように、
ปกติยูเมโนะเนี่ยจะไม่ใช่สาวเรียบร้อยแบบนี้นะคะ
頑張ってみ。
ฟังจากน้ำเสียงเนี่ยพี่ลินคิดว่านางเปลี่ยนไป
それと、
แล้วก็เซโตะซังกับโนโนฮาระซังล่ะ
瀬戸さんに、野々原さん？うん。記憶がない私だけど、
ฉันไม่มีความทรงจำแล้ว
また、お友達になってくれると嬉しいな。
หวังว่าพวกเธอจะยอมเป็นเพื่อนกับฉันอีกนะ
今さら何言ってんの？
โอ้ย เกิดอะไรขึ้น
ハーブの二人とも。
เดี๋ยว อยากจะข้ามไปดูตอนที่3เลย จะได้ความจำมาไหมเนี่ย
事故のこと聞いた時も驚いたけど、
มันเจอยายเฟยนะคะ <laughs> เฟยหง
記憶喪失でさらに驚いちゃったある。
ตอนที่ได้ยินว่าเกิดเหตุอุบัติเหตุนะก็ตกใจแล้ว แต่พอรู้ว่าเสียความทรงจำนี่ตกใจกว่าเดิมอีกนะ
驚かせてしまってすいません。
ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะคะ
ヘイシャオでいいあるよ。
เรียกเสี่ยวก็ได้เนาะ
夢のにその呼ばれ方すると、
พออายุเมเรียกอย่างนั้นแล้วรู้สึกจะกระจียังไงไม่รู้
なんか、くすぐったいあるね。
ก็อย่างว่านะคะ คนที่แบบสูญเสียความทรงจำเนี่ย
レッスンなんかのサポートは私たちが。
เขาก็จะแบบ
それと、なんか思い出したらすぐにはい、皆さん。
เหมือนแบบสูญเสีย ตัวเองไปเลย <laughs> จำตัวเองไม่ได้ด้วยเหรอ
今日もいい就業。
โอเคเขาก็
アイドルに関する記憶がない。
ยังไงก็ลองเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องดูนะคะ
体が覚えているんです。
เดี๋ยวพี่ลินจะไปอ่านตอนจบด้วย
そっか。でも、
อยากรู้ว่าตอนจบจะลงเอยยังไงเนี่ย
まあ。
ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ลินต้องขอตัวจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อน ยังไงนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องราวของยูเมโนะก็เข้ามาอ่านได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย ลืมสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้นะคะ พี่ลินจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างเนาะ ก็เป็นเกมมือถือนะคะ เล่นได้ทั้งในระบบ iOS และ Android เลยค่ะ และตอนนี้นะคะทางเกมนะคะก็มีของน่ารักน่ารักจำหน่ายด้วยนะคะ วีคนี้ก็จะมีโลนะนะ ถ้าใครอยากได้ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะคะ ตามนี้เลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย